ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล
ช่วงที่แล้วกับเรื่องราวของเต้ยหนุ่มปวช ที่ขอใช้เสียงร้องพิชิตทุนการศึกษาบนเวทีแห่งนี้ เขาจะสานฝันสำเร็จหรือไม่มาเอาใจเชียร์เขาไปพร้อมกันครับ
เดี๋ยวก่อนเธอมาเคลียร์เรื่องนี้กับฉันก่อนเธอเรียนการตลาดอยู่ตอนนี้เธออยากเป็นเจ้าของแบรนด์แต่พอเธอเรียนการแต่การตลาดจบปวชแล้วเธอจะไปเรียนนิเทศ
ใช่ ใช่
อ่ะมันจะเกี่ยวกันยังไงคะ
คือการเรียนนิเทศเนี่ยคือ
อืม
คือหนูเห็นพวกอ่านักแสดง
อืม
อินฟู
อ่า
คนที่มีชื่อเสียงเนี่ย
ครับ
เขาเวลาทำแบรนด์อะไรอ่ะมักจะรุ่งเพราะว่ามีฐานแฟนคลับค่อนข้างที่จะเยอะด้วย
อ๋อ
อ่าเราเลยที่จะแบบ อาจจะ คืออยากอยากอยากเป็นนักร้องอยากเป็นคนดังอะไรอย่างนี้เพื่อที่จะต่อยอดใน
อืมอืมอืม
ธุรกิจของตัวเองในภายภาคหน้าใช่
อ๋อ รู้หรืออาจจะรู้จักวิธีการทำสื่ออะไรอย่างนี้เพื่อที่จะสนับสนุนแบรนด์ของตัวเองอ่ะฉันเข้าใจเธอและปรบมือให้แผนของเธอด้วยเออ
ใช่ ใช่ใช่
เล่าถึงชีวิตความเป็นอยู่ตอนนี้หน่อยคุณแม่อยู่อีกที่หนึ่งต่างอำเภอไป
ใช่
เราอยู่คุณตาถูกต้องไหม
ใช่
เช้ามาใครเป็นคนทำมาเอาของเอา อาหารเช้ามาให้กิน
ก็จะเป็นตาใช่เป็นตาบางบางทีตาก็จะไปเอาจากวัดมาให้อะไรอย่างงี้ก็จะเอามา
อืม
อ่าจัดจัดแจงที่บ้านว่า
อืมอืม
คือหนูจะ มีอีกบ้านข้างๆด้วยคือก็ต้องจัดแจงบ้านหนูแล้วก็บ้านข้างๆด้วยเพราะเป็นญาติกันอะไรอย่างงี้
อืม อืมอืมอืม
ใช่
คุณตาก็จะเอาข้าวก้นบาตรพระนั่นแหละมาจัดแจงให้สมาชิกในครอบครัวข้าวเช้าเราถือว่าได้พระเป็นที่พึ่งไป
อ่าใช่ ใช่ อ่าใช่
ข้าวกลางวันน่ะ
ข้าวกลางวันหนูก็คือมันก็เหลือข้าวข้าวคือยังไงอะหนูจะว่าไงดีคือเหมือน เขาเอามาเยอะใช่
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคพอได้มาเราจัดเซตไว้เลย
ใช่ใช่
ว่าวันนี้เช้าเราจะทานอะไรกลางวันจะทานอะไรคุณแม่จะโอนเงินมาให้ทุกวัน
ใช่
เรามีหน้าที่เป็นแบ่งให้น้องๆเหรอ
ใช่
อ๋อได้มาร้อยหนึ่งหนูแบ่งให้น้องคนเท่าไหร่
หนูก็แบ่งให้น้องแบบถ้าน้องขอถ้าน้องอยากกินอะไรอะไรเงี้ยก็บอกหนูคือไม่ได้แบ่งให้แบบแบ่งไปเลยแบบจัวจัวจัวไม่ใช่คืออยากกินอะไรบอก
อ๋อ อ๋อไม่ใช่ อืม
อาจจะโอนให้เท่าไหร่โอนให้อะไรแบบนี้ประมาณนี้
อืม อืมอืมตอนนี้ได้เก็บเงินบ้างหรือยังสำหรับการศึกษาของตัวเอง
ตอนนี้ยังเลยยังไม่ได้เก็บเลยใช่
ยังเลย ยังไม่ได้เก็บเลยเงินที่หามาได้เอาไปทำอะไรครับ
ก็จัดแจงให้กับน้องๆให้แบบให้น้องตัวเองแบบใช้จ่ายเพราะหนูก็ไม่ได้อยู่บ้านตลอดด้วย
อืม
ทำงานด้วยเรียนด้วยใช่แล้วก็ให้แม่ด้วย
อืม ให้แม่ด้วยชื่นใจไหม
เอ่มก็ ค่อนข้างที่จะชื่นใจแบบมากๆใช่
ค่อนข้างที่จะชื่นใจแบบมากๆไม่
ตอบเป็นนางงามมาก
<laughs> ไม่มีอะไรเต็มไม่เต็มหน่วยทุกอย่าง
แล้วมีไหมก็ได้เอออย่างนิดนึงก่อนเออก็ค่อนข้างที่จะตื้นใจ
<laughs> แบบมากๆ <laughs> แล้วคนมันสวยเนาะ <laughs> ประมาณนึงอ่ะหนึ่งอ่ะหนึ่ง
ประมาณหนึ่ง
ทุกวันนี้อยากจะเข้านิเทศต้องใช้เงินทุนเท่าไหร่พอจะรู้ไหม
ใช่ อันนี้หนูไม่แน่ใจเลยแต่ที่หนูแบบวางแผนไว้ก็สามถึงสี่หมื่น
สามถึงสี่หมื่นบาทกะดูที่ไหนไว้เป็นพิเศษไหมครับ
ดูไว้ครับ
ที่ไหนครับ
มกรุงเทพ
มอกรุงเทพโอ้โห ค่าใช้จ่ายสูงนะ
ใช่แต่ว่าเทคโนโลยีของของทางมหาลัยเขามัน เขาเรียกว่าทันสมัยกว่า
ทันสมัย ทันสมัยให้เราเข้าถึง
ใช่
เทคโนโลยีต่างๆได้ได้ทันรุ่นเขา
ใช่
อืมอืมโปรเจกต์นี้ มันไม่น่าจะสองสามสี่หมื่นพอนะ เราจะหาจากไหนต่อล่ะถ้าสอบเข้าได้
คือก็ต้องทำงานด้วยใช่อันนี้กูก็ต้องแบบทำงานเก็บเงินแล้วก็ทำงานส่งตัวเองเรียนเพราะว่าแม่ก็ไม่ได้ส่งหนูตลอดไปแม่หนูก็ส่งหนูแค่ปวชสามเขาก็เลิกส่งแค่นี้หนูก็เลยแบบมาหาทุนในตรงเนี้ยเพื่อต่อยอดในอนาคตว่าหนูอยากเรียนมหาลัยอะเนาะ
อืม อืม อืมอืมอืม
ใช่
บางที เราก็ไม่รู้นะว่าข้างหน้าเราเจออะไร เราไม่มีทางรู้เลยว่า มันจะเป็นจริงได้หรือเปล่าแต่สิ่งที่เราต้องมีอย่างหนึ่งอยู่กับตัวเลยในการสู้กับความมืดเหล่านี้ พลังใจให้ตัวเองความหวังให้ตัวเองแล้วก็เปิดโอกาสให้ตัวเองอย่างที่วันนี้เต้ยมาเปิดโอกาสตัวเองบนเวทีของเราครับ คุณแม่จ๋าขอคุยกับคุณแม่หน่อยจ้า เขาเป็นคนเก่งไหมแม่
ก็เก่งนะคะ
ก็เก่งนะคะ
เอาเอาตัวรอดได้
อืมอืม
แล้วก็เป็นที่พึ่งของน้องได้
อืม
เวลาแม่ แม่ไม่สามารถดูแลน้องได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืมเมื่อกี้เห็นคุณแม่เผลอมีน้ำตาออกมาเกิดจากอะไรแม่
ตื้นตันค่ะ
ตื้นตันที่
บางทีเขากับเราคิดไม่เหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม
แล้วแล้วมาเจอเขาคิดอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันทำให้เราดีใจ
ได้เป็นครั้งแรกที่คุณแม่ได้รู้ว่าเขาคิดอย่างไร
ใช่ค่ะ
ถึงได้ ปฏิบัติออกมาเช่นนั้นอย่างที่เราเห็น
ใช่ค่ะ
วันนี้คุณแม่เขาเข้าใจเขามากขึ้น
เข้าใจค่ะ
ดีใจไหม
ดีใจมากครับ
เออดีใจมากใช่เขาเรียกว่าดีใจมาก <laughs> อยากจะบอกอะไรกับแม่บ้าง
ก็ก็ต้องขอขอบคุณแม่ด้วยที่ support มาแล้วก็ให้กำลังใจหนูในในยามที่ เอ่อท้อแท้เหนื่อย ก็ อยากให้แม่อยู่กับหนูไปนานๆไปเลย ก็รักแต่อาจจะเป็นคนที่ไม่ได้ เป็นคนกล้าพูดเพราะเป็นคนที่ปากแข็ง หนูก็ กล้าบอกตรงนี้เลยว่าหนูรักแม่มากๆรักที่สุด
โอ้ดีมากเลย เป็นไงครับพี่สารครับ
ชื่นชมนะครับชื่นชมน้องเต้ยที่เป็นคนที่ขยันแล้วก็ สู้ชีวิตมากๆนะครับก็วันนี้ขอให้ทำเต็มที่นะครับพี่รอเชียร์อยู่นะครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ จัดมาหนึ่งเพลง นั่นก็คือเพลง
ใจสารภาพครับ
สวย
สวยครับ แค่เพียงสมมติว่าหยุดคบกัน ใจฉันก็สั่นเหมือนคนเป็นไข้ ถ้าในความจริงสองเรามีอันห่างไกล ผลลัพธ์ที่เกิดกับใจ ก็คงเหมือนตายจากกัน ด้วยความรักนั้นที่ผ่านห้องใจ อ่อนไหว เปลยใจให้เธอเกินกัน ขอบคุณเวลา นำพาเราใกล้ชิดกัน จากเพื่อนเลื่อนเป็นผูกพัน เพียงก้าวห่างกันวันไหว ขาดเธอไม่ได้ หัวใจขอสารภาพ กดโทรศัพท์ รับช้าก็ยังน้อยใจ อยู่ไกลจนชินไม่อยากได้ยินคำว่าห่างไกล ขอร้องอย่าทำร้ายใจ ด้วยการนี้ไปห่างกัน ถ้าสิ่งใดนั้นที่ผ่านพ้นมา หนักหนา จนเธอไร้ความเชื่อมัน เจ็บจนเหลืออด ก็โกรธได้แต่อย่านาน เพราะใจที่ทรมาน คอยนานจนผ่านสิ้น ลม ขาดเธอไม่ได้ หัวใจขอสารภาพ กดโทรศัพท์ รับช้าก็ยังน้อยใจ อยู่ไกลจนชินไม่อยากได้ยินคำว่าห่างไกล ขอร้องอย่าทำร้ายใจ ด้วยการนี้ไปห่างกัน ถ้าสิ่งใดนั้นที่ผ่านพ้นมา หนักหนา จนเธอไร้ความเชื่อมัน เจ็บจนเหลืออด ก็โกรธได้แต่อย่านาน เพราะใจที่ทรมาน คอยนานจนผ่านสิ้น ลม
เตยครับผม กับบทเพลงที่เขามานำเสนอวันนี้ แล้วมันยังไงต่อนะ <laughs> ใช่ไหมร้องไปก็คิดไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ครับเป็นไงครับพี่สารครับ
วันนี้พี่สารชอบชอบน้ำเสียงแล้วก็อารมณ์ของเพลงนะครับ แต่ว่าอาจจะได้น้องกังวลในเรื่องเนื้อเพลงด้วย
เออเออ
ก็เลยอาจจะทำไม่ค่อยดีเท่าที่ซ้อมมาเท่าไหร่นะครับ สุดท้ายพี่สารก็ขออวยพรให้น้องเต้ยนะครับ ได้เรียนนิเทศอย่างที่ตั้งใจไว้นะครับ เป็นกำลังใจครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเป็นไงครับพี่ไทยครับ
พี่ชอบเลยนะพี่ชอบวิธีที่เราทำพี่ชอบวิธีที่เรา ดูแลน้อง การจัดการของ น้องๆกับตัวเองกับชีวิตตัวเอง ดูเหมือนที่เราพูดมาไม่มีปัญหาเลยเลยเราสู้มันแต่จริงๆมันโอ้โห
มันหนักนะ
หนักนะ
เออ
ต้องไปเสิร์ฟต้องไปอะไรและพี่เชื่ออย่างหนึ่งว่าสาวๆอย่างเราเนี่ยมัน มันต้องมีอะไรบางอย่าง
ของดีมีของดี
เหมือนการร้องเพลงเนี่ย จริงๆอารมณ์โคตรดีเลยนะแล้วก็เนื้อเสียงบางอันดี พี่ชอบที่วิธีที่เราเล่า มันสะกดให้พี่ฟังได้
อืม
แต่บางอย่างเราไม่กล้าเปิด บางอย่างไม่กล้าเปิดอย่างไม่อยากได้ยินไม่ค่อยไม่อยากเปิดเหมือนกันเดี๋ยวมันดัง
<laughs>
ไอ้คำว่าได้เนี่ยเราไม่กล้าเอามันออกมา มันต้องกล้า ถ้าเราเลือกที่จะร้องเพลงก็ไปให้มันสุดถ้าเราเลือกที่จะไปทำการค้าหรือจะเป็นดาราหรือสิ่งที่เราอยากไปไปให้มันสุด ตั้งมันไว้เลย มันจะพาเราไปให้ถึงนะครับถ้าเรากล้าทำขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเป็นไงพี่แอนครับ
ครับ
ก็แอนมองว่าจริงๆมาถูกทางแล้วล่ะ คือเขา เป็นเด็กรุ่นใหม่จริงๆอ่ะ คือเขามีวิธีคิด มีการวางแผน คือทุกอย่างมันมาเป็น step นะ
อืม
ว่าเออเขาอยากเรียนทางนี้ เขาจะไปแบบนี้ คือเขาก็กำลังเหมือนแบบอยู่ในช่วงที่มันกำลังเสาะหาแสวงหาอะไรที่มันจะดีสักอย่าง คืออย่างแอนมองอย่างเงี้ย คือเขาเป็นคนที่มีบุคลิก มีความพิเศษ เอาอย่างนี้แล้วกัน
อืม
มีความพิเศษเป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆเป็นคนมีเสน่ห์นะคะเต้ยเป็นคนมีเสน่ห์
อืม
คือคิดดูแบบพี่ไทยยังหลงเลยอะ
อืม
<laughs> แล้วก็เสียง เสียงก็ดี คือดีที่นี่คือในเรื่องของอารมณ์เพลงมันสื่อสารน่ะมันกระทบใจ เวลาร้องถึงรู้ว่าไม่ค่อยมั่นใจ แต่เขาก็ยังมีแบบ มีฟอร์มอะ perform เขาเขาโอเคเลย แค่จริงๆปล่อยไม่สุด ถ้าปล่อยมาให้มันแบบสุดๆ มันอาจจะร้องออกมาได้ได้ดี ไปได้สุดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นกำลังใจให้นะ
ค่ะ
ขอบคุณครับเชิญคุณสลาครับ
เต้ยจะแสดงออกแบบไหนก็แล้วแต่นะ แต่วันนี้ครูเห็นความความเป็นเด็กดีของหนู มาก ๆ เลย
อืม
เป็นคนเก่งและก็เป็นคนดีมาก ๆ เพราะหนู หนูไม่แสดงในสิ่งที่มันมันมันทำให้รู้สึกว่าตัวเองหม่นหมองเลย
อืม
แต่หนูพยายามแข็งแรงในท่ามกลางสิ่งที่หนูเผชิญอยู่มันเหมือนไม่ไม่เอื้อต่อความแข็งแรงเลย แต่เต้ยแข็งแรง และชื่นชมมากกว่านั้นก็คือวิธีคิดเยี่ยมมากเลยนะ หนูเป็นคนแบบนี้แล้วก็เรียนเรื่องการตลาด หวังที่จะสร้างแบรนด์อะไรสักอย่างเนี่ยมันถูกต้องหมดเลยลูก
มองทะลุไปเลยไป
ทะลุไปเลย ครูบอกไว้ก่อนนะว่า ถ้าสมมติว่าการเรียนนิเทศ แน่นอนมันเป็นเรื่องที่ดี เรียนมอกรุงเทพเป็นเรื่องที่ประเสริฐ แต่ถ้ามันเป็นไปไม่ได้ หนูเป็นเองได้เลยลูก เป็นอย่างที่หลาย ๆ คนที่เขาเป็นโดยโดยไม่ผ่านสถาบัน
อืม
จริง ๆ ไม่ใช่เขาไม่อยากผ่านนะแต่เขาผ่านไม่ได้ เมื่อผ่านไม่ได้ก็เป็นเลย หนูเป็นได้เลย หนูพูดคุยน่ารักมากเมื่อกี้
อืม
มีเสน่ห์มากลูก แค่แปลงร่างให้มันจัดระเบียบมา แล้วหนูสามารถเป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์ของหนูเองได้เลย ครูเชื่ออย่างนั้นนะครับ ค้นหาตัวเองให้เจอนะฮะส่วนเรื่องการร้องเพลงก็เป็นเรื่องเดียวกันลูก เสียงดีมากแต่เอามาใช้ยังสับสนอยู่
อืม
บางครั้งเสียงเล็ดลอดออกมามันเพราะมากเลย แต่บางทีมันก็โดนบีบเอาไว้
อืม อืม
บางทีมันก็แกว่งไปโน่นนี่นั่น มันมาจากความไม่มั่นใจ หรือยังไม่ชัดเจนว่าจะเอาเสียงไหนมาใช้ดี
อืม
หนูไปตัดสินใจแม่นๆ หนูแก้วเสียงเพราะมาก แค่หนูสับสนเท่านั้นเอง เราเปรียบเทียบกับคู่แข่งนะครับ
ขอบคุณครับ
มาถึงคิวของแชมป์แปดสมัย เป้ชายหนุ่มสู้ชีวิต วันนี้เป้จะวาดลวดลายไหนเพื่อพิชิตใจกรรมการ เขาจะรักษาตำแหน่งแชมป์ไว้ได้หรือไม่ มาเอาใจช่วยเขากันครับ
อ่าคุยเรื่องการเรียน
ครับ
อ่าตอนนี้เรียนจบอะไรมาวุฒิที่ได้อยู่ตอนนี้
ผมวุฒิแค่วุฒิกศนครับ
กศนจบม หกมา
มหกครับ
อ่าฮะมีโอกาสได้ไปเรียนต่อมหาวิทยาลัยไหม
มีโอกาสครับ
อ่าฮะ
มีโอกาสได้ไปเรียนประมาณปีกว่าๆกับสองปี
ที่ไหน
มรามครับ
มรามคำแหงอ่าฮะเรียนคณะอะไรครับ
ครับ อ่ากฎหมายครับ
เรียนกฎหมายทำไมถึง
ครับ ตอนนั้นอยากลองครับ <chuckles> อยากลองเรียน
อยากลองเรียนดูเป็นไง
ครับ
work ไหมกฎหมาย
ก็ก็ได้บ้างไม่ได้บ้างครับ
อ๋อตอนนี้ยังเรียนอยู่ไหมครับ
ตอนนี้ไม่ได้เรียนแล้วครับ เพราะว่าป่วยครับ
อ๋อตอนที่ป่วยก็เลิกก็ต้องหยุดไปเพื่อ
ใช่ ต้องหยุดทุกอย่างครับ
เพื่อดูแลตัวเอง
ครับ
อ๋ออยากจะกลับเข้าไปเรียนใหม่ไหม
อยากครับ
ถ้าไปรอบนี้จะเรียนอะไร
เรียนคอมพิวเตอร์กราฟิกครับ
เออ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 ช่วงงานมันเยอะกว่านะ
<laughs> ครับ
แล้วมันเอาไปใช้กับงานการเย็บผ้าได้ด้วยนะ
ใช่ครับประยุกต์ได้ครับ
มันวางลายผ้าแล้วสามารถดีไซน์อะไรได้นะ
ครับ ปั้นโมเดลแล้วก็เอาผ้าไปใส่ได้ครับ
เออเออเออเอาละวันนี้ด่านนี้ต้องผ่านไปให้ได้กับหนึ่งบทเพลงนั่นก็คือ
ให้เขารักเธอเหมือนเธอรักเขาครับ
เชิญฟังครับ
ยังคงมีเงาเจ้าในใจอาย จบนานเท่าใดใจยังไม่จาง คอยข่าวความเคลื่อนไหว มอบใจเคียงข้างถึงจะสิ้นทางคืนดีรักเก่า โอนความเป็นเราให้เขาแทนที่ ส่งคำโชคดีที่เธอเลือกเขา ที่อายยอมพ่ายแพ้เพราะแค่ใจเจ้า ที่เอียงข้างเขามากมากเสมอ ขอให้เขา รักเธอเหมือนดังที่เธอรักเขา ให้คุ้มที่อายยอมเศร้า หลีกทางให้เขา ครองเธอ ภาวนาให้เขาดูแลดังคู่แท้ที่หากันเจอ เจ็บของอายจะมีเกียรติเสมอ หากทางเดินของเธอ งดงาม เพียงเธอยังจำถ้อยคำของอาย หากมีทุกข์ใจเมื่อใดก็ตามถูกรังแกหรือแค่เหงา หรือเขามองข้ามแค่ส่งข้อความจะมา หาเธอ ขอให้เขา รักเธอเหมือนดังที่เธอรักเขา ให้คุ้มที่อายยอมเศร้า หลีกทางให้เขา ครองเธอ ภาวนาให้เขาดูแลดังคู่แท้ที่หากันเจอเจ็บของอายจะมีเกียรติเสมอ หากทางเดินของเธองดงาม เพียงเธอยังจำถ้อยคำของอาย หากมีทุกข์ใจเมื่อใดก็ตามถูกรังแกหรือแค่เหงา หรือเขามองข้ามแค่ส่งข้อความ จะมา ดูแล
เป้ครับผม เป็นไงบ้างครับผมพี่สาร
วันนี้ก็ทำได้ดีเช่นเคยนะครับ ลูกเก็บรายละเอียด การลูกเอื้อนลูกอะไรนี่มาครบมาเต็ม แล้วก็มีเพิ่มเติมด้วยแบบ
อืม
มีเติมเข้าไปด้วย
อืม
แต่สุดท้ายก็พี่สารขอฝากนะครับ ก็อยากให้ดูแลสุขภาพนะครับ เราเราไม่รู้ว่า คู่แข่งข้างหน้าเราเราจะจะเป็นใครหรือว่ายังไง แต่ว่าเราก็ต้องรักษามาตรฐานของเรา นะครับ เวทีนี้สร้างศิลปินเยอะแยะมากมายนะครับ พี่ก็ขออวยพร น้องเป้นะครับ ก็ให้เป็นแชมป์ไปอีกหลาย ๆ สมัยนะครับ เป็นกำลังใจครับ
ขอบคุณครับ
ครับ พี่สารครับเป็นไงครับ
สำหรับเป้นะครับสำหรับเพลงให้เขารักเธอเหมือนเธอรักเขา พี่ว่าเพลงนี้ เหมาะสำหรับเป้นะเพราะว่าหนึ่ง ไม่ได้ต่ำจนเกินไปเลนส์มันกลางถึงสูง แล้วว่ามันมีจังหวะให้เอื้อนเยอะมันก็เลยได้โชว์เสียงพอเราได้โชว์เสียงสูงมากๆเนี่ยมันจะทำให้เหมือนเนื้อเสียงมันเต็ม และได้ยินได้ยินมากกว่าเพลงอื่นแล้วก็โชว์ลูกคอ ทำได้ดี มีบางคำนิดหน่อยเท่านั้นเอง เพียงแต่ว่าที่วันนี้อยากแนะนำจะคล้ายๆกับน้องเต้ย ต้องกล้า พี่ถามหน่อยอาชีพอะไรที่ทำให้เราได้เงินเยอะที่สุด ตั้งแต่ทำตั้งแต่ทำมัน
นักร้องครับ
อืม แล้วเราจะไม่เลือกทำมันเหรอ
ครับ
ถ้ามันเป็นอาชีพที่เราทำได้ดีและได้เงินเยอะที่สุด เราต้องกล้าที่จะไปหามันแล้วแหละ ฝากไว้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ บ เป็นไงพี่แอนครับ
สำหรับเพลงนี้ก็ชอบค่ะรู้สึกว่าเออร้องแล้วมาหมดอันนี้แบบทั้งเสียงท่าทางอะไรเงี้ยแล้วก็อารมณ์เพลงอะไรเงี้ยก็ก็มาดีอันนี้ก็ถือว่าเยี่ยมสำหรับเพลงนี้แล้วก็ชอบที่เขาบอกด้วยว่าที่แบบถ้าเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่เขาอยากจะทำก็คือเป็นแบบเป็นกราฟิกใช่ไหม
อืม graphic designer
คอมพิวเตอร์กราฟิกครับ
เออคอมพิวเตอร์กราฟิกอะไรเงี้ยดูก็ดูเข้ากับคุณดีนะ
อืม
อืมนะคะลองทำดูสู้ๆค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เป็นไงครับคุณสลาครับ
ครูชอบการ การสลัด ทุกอย่างออก แล้วก็จดจ่ออยู่เรื่องเดียวมันมันมันรู้สึกว่าเป้เป็นแบบนั้น ฉันจะร้องเพลง อย่างอื่นตัดออกไปและมันเลยดึงศักยภาพที่ดีที่สุดออกมาใช้งานร้องดีครับเพลงนี้เก่งครับ
ขอบคุณครับ เชิญเต้ยครับ เออ พร้อมแล้วขอเชิญกรรมการตัดสินใจครับ วันนี้ฮะแชมป์แปดสมัยของเราฮะหลังจากปลดหนี้ให้ครอบครัวได้แล้ววันนี้ตั้งรับการมาเยือนของเต้ยจากสมุทรปราการครับ พี่ชายผู้แสนดีฮะ ซึ่งวันนี้ หาทุน ตามความฝันทางการศึกษาของตัวเองครับ ใครจะได้แชมป์ไปลุ้นไปพร้อมๆกันครับ สองคะแนนเพื่อตำแหน่งแชมป์มาคะแนนแรกจากครูสลาครับ หลังจากโละหนี้ไปได้ วันนี้แชมป์ของเราเดินหน้าต่อฮะ และด่านนี้ที่ขวางอยู่คือเต้ยจากสมุทรปราการผู้ออกนำไปก่อน ครูสลาคุณวุฒิ มอบคะแนน ให้แก่ เป้ครับผ
ขอบคุณครับ
ม แชมป์ออกนำฮะคะแนนต่อไปขอดูจากพี่แอนค่ะ ถ้าเป็นชื่อของเป้จบตรงนี้เขาคือแชมป์สมัยที่เก้าฮะถ้าเป็นชื่อของเต้ย ชนกันเสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งฮะ จบตรงนี้หรือได้ลุ้นกันต่อพี่แอนซีเรียม มอบคะแนน ให้แก่ เป้ครับผมแชมป์เก้าสมัยจ้า
ขอบคุณครับ
ดูคะแนนจากพี่ไทยครับเป้จ้า
ขอบคุณครับ
เป็นไงครับแมตช์นี้ครับครู
ครูอยากบอกเต้ยนะครับว่า จริงๆวันนี้หนูอาจกำลังค้นหาตัวเองอยู่ แต่ภาพในหัวครูครูครูฝันอยากเห็น ครั้งหนึ่งในชีวิตหนูกลับมาออกทีวีอีก แต่อาจจะไม่ได้มาในนามคนร้องเพลง แต่อยากให้มานั่งสัมภาษณ์กับพี่แฟรงค์หรือใครสักคน พูดถึงผลสำเร็จในชีวิตของ เจ้าของแบรนด์แบรนด์หนึ่ง ที่มัน มันยิ่งใหญ่มาก และมันมาจากเด็กจนๆคนหนึ่งที่ทำได้ ครูว่าหนูมีบุคลิกบางอย่างที่มันเป็นแบบนั้นได้ลูกแต่มันอาจจะผ่านหลายด่านหน่อย หนูค้นหาตัวเองให้เจอแล้วก็เติมความมั่นใจให้ตัวเอง แล้วก็มุ่งหน้าไปครูว่ามันรอหนูอยู่ สู้นะครับให้กำลังใจครับ
ขอบคุณครับแล้ววันนี้ฮะโรแลนด์เนทูรามอบเงินทุนกำลังใจให้ สามพัน บาทครับขอบคุณครับเต้ย
วันนี้หนูก็มาทำตามความฝันแล้วนะครับ หนูก็ต้องขอขอบคุณโรเลนเนทูราที่มอบเงินให้หนู สามพัน บาท หนูจะเอาเงินตรงนี้ไปเป็นทุนการศึกษาต่อไปครับ
และตอนนี้ถึงเวลาของแชมป์เก้าสมัยกับวงล้อเงินทุน
เงินทุนในวงล้อสนับสนุนโดยเงินชัยโยสินเชื่อจำนำทะเบียน
เงินทุนในวงล้อจะเริ่มต้นที่ ห้าพัน ถึง ห้าหมื่น บาทสำหรับแชมป์สมัยที่ หนึ่งถึงเก้า แต่ถ้ารักษาแชมป์ได้ถึง สิบ สมัย จะมีช่องเงินรางวัล หนึ่งแสน บาทเพิ่มเข้ามาให้ได้ลุ้นกัน แต่ถ้าเป็นแชมป์ถึงสมัยที่ ยี่สิบ นอกจากจะได้เงินทุนสะสมไปในแต่ละรอบแล้ว จะได้รับแจ็คพอตเงินรางวัลที่สะสมคูณสอง และพิเศษไปกว่านั้น แชมป์ ยี่สิบ สมัยยังสามารถแข่งขันเพื่อรักษาแชมป์ต่อไปได้ นั่นหมายถึงมีสิทธิ์รับเงินทุนสะสมได้อีกไม่อั้น
จาก ห้าพัน ถึง ห้าหมื่น แชมป์เก้าสมัยไปเท่าไหร่ดี ไปไปจัดไป
ห้าหมื่นห้าหมื่น
ตอนนี้ฮะปลดหนี้ให้กับครอบครัวได้แล้วด้วยเงินทุนสะสม หนึ่งแสน บาท จะได้เพิ่มเท่าไหร่ เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยเลยเอ้ยสองหมื่นมีเอ้ยโอ้ยพอ ความหวังมันเฉิดฉายตั้งแต่ตรงนี้ครับผมและมาจบที่หนึ่งหมื่นฮะสะสมเพิ่มอีกหนึ่งหมื่นบาท ทุนเดิมมีอยู่หนึ่งแสนบาทวันนี้รับทุนใหม่อีกหนึ่งหมื่นบาททำให้ตอนนี้มีเงินทุนสะสมจากเงินชัยโยอยู่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทร้อนตังก็ยังชัยโย วันนี้ขอบคุณศิลปินรับเชิญคนพิเศษของเรานะฮะพี่สารสารสินครับติดตามการเดินทางของแชมป์และนักสู้ทุกคนบนเวทีนี้ได้หกวันต่อสัปดาห์ครับวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลาหกโมงเย็นทางช่องวันสามสิบเอ็ดกับเรื่องเพลงชิงทุ
มองเพียงแค่ฝันให้ไกล
น
แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ